พิธีหงายเมืองนะฮะ อาการนอน
วเทวาปัญจปัมมาสาปฏิเทวราชา อัตราอันตาปัญจพุทธานามามิหัง สิทธิกิจัง
ครับเลยครับ
เลนะติเลโต
ครับมาทุกอำเภอเลยครับ เดี๋ยวเรามาเข้าแถวนี้ก่อนเนาะเพื่อความสะดวกในการถวายเช็คนะฮะนิมนต์ทุกรูปเลยครับ
สีโรเม
นิมนต์ทุกอำเภอเลยครับ
ติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา
พี่โยนะ
นาปริทัสสาภาเวนะหันตวเตสังอุปัตตเวนะคัตยะคภูตานังปะปะหานิวารณาปริทัสสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัตตเวนะคัตยะคภูตานัง วัตวันตรายโย สุขีติ อายุโกภวัตติ ติโย วิวัจจันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะสุขีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสะสุขีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมภานุภาเวนัสสะสุขีภวันตุเต
สาธุ ครับลำดับ ครับเจ้าที่ดันข้อข้างสอง ผู้นำทั้งเก้าท่าน จัดดาบออกครับ หลังจากที่จุงแล้วก็ดึงดาบออกจากน้ำ ขอน้ำมนต์ ตั้งหงายดาบขึ้น มาได้ที่ ไฟมงคล พระเดชพระคุณหลวงปู่ประกอบพิธี กดปุ่มเทียนมหาฤกษ์ พระสงฆ์เถรานุเถระเจริญพุทธมนต์ เจ้าที่ดังข้องหนึ่งข้างเพื่อ เป็นสัญญาณเก็บดาบเข้าฟัก